สมาคมกีฬาเรือเร็วแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเปิดการแข่งขันกีฬาความเร็วทางน้ำไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันเรือหางยาวที่ย้ายจากคลองต่างๆมาแข่งขันนะคะคล้ายคลึงกับการแข่งขันเจ็ตสกีทีเดียวค่ะเป็นการยกระดับการแข่งขันเรือเครื่องหางยาวของประเทศไทยสู่มาตรฐานการแข่งขันเรือเร็วระดับสากลนะคะ และก็ได้รับเสียงตอบรับจากเจ้าของเรือหางยาวที่ใช้สัญจรตามคลองต่างๆมาแข่งขันอย่างมากมายทีเดียวค่ะ เช่นเดียวกับ หญิงคนนี้นะคะซึ่งเจ้าของเรือลงกลึงต้นสนแปดริ้วที่ยกเรือมาจากแปดริ้วลงแข่งขันรายการนี้ค่ะแต่ว่าต้องเจออุปสรรคเรือแตกนะคะเพราะว่าน้ำหนักตัวมากเกินไป บอกว่าแม้จะไม่พร้อมแต่ว่าดีใจที่ภาครัฐให้ความสำคัญกับเรือหางยาวและอยากให้ส่งเสริมแบบจริงจังจริงๆนะคะ ด้านสมาคมกีฬาเรือเร็วแห่งประเทศไทยยืนยันว่าจะส่งเสริมเรือหางยาวต่อเนื่องซึ่งจะเปลี่ยนจากคลองทั่วไปมาเป็นสนามแข่งในรูปแบบสากลค่ะ
เป็นการแข่งขันที่ถูกกฎหมาย แล้วก็ไม่โดนตำรวจจับไม่เหมือนแว้นรถซิ่งอันตรายค่ะ เรือไม่อันตรายรับประกันได้
แล้วมีการส่งเสริมไปทีมชาติด้วยไหมฮะ
ก็ถ้าถึงจุดนั้นได้ก็อยากไปค่ะ
อยากให้ไปไหนครับ
ระดับโลกเลยค่ะ
น่าจะมีการส่งเสริมเรือชาวบ้านไหมฮะ
<laughs> ค่ะ เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็หันมาเล่นเรือกันเยอะ อยากให้มีองค์กรที่เข้ามาส่งเสริมทางนี้โดยตรงอะค่ะ
สำหรับการแข่งขันเรือหางยาวสนามที่สองจะจัดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ